อีหลี
เดี๋ยวนะ อันนี้งานอะไรอ่ะ
เมียเช่าค่ะ
บาดมา
นี่นี่คือโกมูได้ถู
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดนี่
ไหน
มีนักเรียนญี่ปุ่นกลับมาบัดนี้บาดพี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง
มึงลงอันนี้หรอบอก ลงทะเบียนหรอบอก
อุ้ยปั๊ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงหัวไหม
ลงแล้ว
ไปนั่งใส่มาดิ
เอาเสียงผู้หญิงด้วย เอาเสียงหัวผู้หญิง
บาด
แต่งตัวงามกว่าป๋อมแปมใกล้เบียร์อีกสู
เอาเอาเอาผู้ใดเป็นหมอลำวะ
เดี๋ยว
ชายแท้ลงตรงนี้เลยครับ
เลิศมากแท็กซี่เอ้ย เกินไป
ถ่ายวิกไม่ทันเสียดายมาก เศร้าเศร้าเศร้า
ก็ได้เอานี่เด็ก
แม่แบบนี้เขาเรียกดิสนีย์แลนด์ไหม
แมนใส่ชุดนี้แหละ อุ้ยยืมชุดไปใส่ดิสนีย์แลนด์นะอันเนี้ยเลิศ
อลังการมาก เลิศมากค่ะ
โอ้ยผีประสาทแตกมาดิโอ้ย
อ้าวอาริสสวัสดี
อายุจ๋า
ไม่ใกล้หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปอมแปมไม่รู้ว่าพี่ปอมแปมมีเสื้อโรคไหม
เอาป๊อปแป๊บสนังใส่แป๊บสามกูป๊อป
ผู้พ่ออยู่
นั่งนี่นั่งนี่นั่งเดี๋ยวบ้านได้มีผู้นั่งนั่งเป็นหมู่กันมานั่งนี่
แม่แก้มอีพ่อ
บอสเดสันบอสนางใส
บอสกับ
แม่แก้มมีพ่อแม่บีนะหันลาชีนั่ง
โอเค
โอ้โห
เอาบล็อกเครื่องหนึ่ง
เบิ้งพี่น้องแก้ว
จะให้อยู่
ลาชีนั่งใส่ล่ะ
บอเอา
อ่าเรียนเชิญศิลปินนะครับ น้องๆทุกคนนะครับ มาลงทะเบียนก่อนนะครับ
สวยน่ารัก
เรียนเชิญเลยนะครับ
แววแววแวววาววาววาวเลิศค่ะเลิศค่ะ
ใครยังไม่ครบหรอครับ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว สมทบกัน
พ่อเด็กพ่อมาแล้วไปแม่มีอ๋อมีแบ่งหาหรอ
โอ้โห มาแล้วสวยมาก ทีมนี้เขารวดมาก
มาแล้ว
ติดลิขสิทธิ์บ่เนาะเพลงหมู่เนี่ยเนาะ
ไปยังมานี่แหละ
เนาะยานยานติ๊กลิกแต่ซีดแห้ง
เพราะว่าเพลงเก่ามากเลยอ่ะ
พี่โอ
เอาอันใหม่ได้บ่
เอาเสียงลง
ลำเพลินโชว์ลำเพลินไอดอลโชว์ยังสิแม่
เออ
เอาข่อยก็เสียงดังโกโม
โชว์เบยโชว์เที่ยวท่าน
ขอโทษเด้อ ข่อยบังเอิญ
อ้าโอ
ค่าดี
้ย แต่งเต็มมากแต่ละคน
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
จ้าจ้า
ชิวดล
เดี๋ยวช่วงแรก
ครับเต็ง
มึงก็ว่ามึงสิแต่งคือเขา
นะครับ เจ๊กุ้งจะเป็นคนร้องเพลงให้ฟังนะครับ
กลัวเป็นมึงอย่างมาที่แดกว่าเป็นมึงเป็นอีซี่นี่ว่าเป็นมึง
หุบปาก โอ้โห
โอ้โห
นี่ไง แต่งตีมแม่สุภาพมันว่ะพี่บัสนี่ดิ
อะไรอยู่
เออ
แต่งธีมสุภาพไม่ใช่แต่งธีมแม่สุภาพ
อ้าวมันก็แต่งเถ่ามากสนะอีพี่กระสือมึง พี่บัสแต่งแบบไหน
อุ้ย
แต่งตีมแม่สุภาพใช่ไหมเออ ใช่กันเลยว่านึกว่ามันแต่งผู้
แต่งธีมสุภาพแมว
ว่ามันแต่งผู้เฒ่าเนาะ นี่จะมาแต่งหน้ามาก
ลาไม่ได้ก้าวหาคุณแม่เลยคุณพี่วันเป็นผู้ว่า
หลักฐานก็มีจ้าดูไหม หลักฐานก็มี
โอ้พี่มองสันนิลีบ่แม่
เออ หนูแต่งตีแม่สุภาพนะพะนะผู้อ่านสั่นวะ
วี คอยเขา
โจทย์กับว่ายากนี่ละเพิ่นน่ะ เบิ่งแน่
เดี๋ยวมึงให้เวลากูแน่
อันนี้คือดูดีสุดอะเด้
เดี๋ยวหน้ามึงออกตั้งแต่มื้อนั้นไปนี่เฮ้ยแต่มื้อ
ลาซะร้องพื้นลาลาก็ใส่ระดับพู้นแล้วอันยังรีบร่อนเรีบร่อน
พูดแม่แต่แกปิดว่องพุ่นแม่นี่แม่บ่ออกเลยนี่เบิ่ง
บอแมนแต่งไหม
โอ้ยชีวิต
มาหอดกับเสียงดังคักเฮานี่แม่
เอาอย่าให้ตามตีคนอยู่ห้องกัน
อุ้ย แม่สุภาพอยู่นี่
มันเป็นแปดแม่เครื่องเนี่ยเปิดขึ้นมาแล้วเป็นแปดแย้งตาม
แทบช็อกโอ้ยเริ่มเลยเหรอ เริ่มเลยเหรอ
เทพซอก
ครับครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เขาเจ้า
วัดทีมนี้เขาเจ้าคือเป๊ะแท้
เอานี่แม่
สวัสดีครับ
เอาเขาทีมแม่สุภาพ
พร้อมมาก พร้อมมากอุ้งอิงเบังตีม อีหยังเนาะ
มาค่ะตามคุณหมอมาสิคะ
โอ้ย
คุณหมาค่ะ โอ้คุณหมอ
หมอค่ะ
คุณหมาอุ้ยแบดเบิร์ด
โอ้
คุณหมอมาค่ะพยุงดีๆนะคะ
ย ตีมคนตาบอด
เนี่ยมึงหนีไม่คือบ่ดัง
งงมาก อีหยังก่อไม่บ่ดัง
เดี๋ยวเด้อคุณหมาขอ คุณหมาขอแบดเบิร์ดโอ้ยตามที่หา
ยืมไม่นะคะ
ที่มันอันนั้นแม่แก้วน้ำมาเฮาแม่
เดี๋ยว โอ้ย
เสียดายเนาะ
บ่เห็น
แม่นยังมานี่
ขอออเดิร์ฟด้วยค่ะ
โอ้ย คือเสียตาแท้
อัน ไม่กับบ่ดังแล้วเพิ่นกับเบิดทานโอ้
ตาแห้งบ่เห็นหวงอยู่
พายายมาหาหมอ
คือบ่แต่งหน้าประสันทอะ
ตาคือบ่เห็นหวงเดี๋ยว
เนี่ยเห็นห้างว่ายาย
บ่เห็นห้างเดี๋ยว คนคือหลายแท้จ้า
เอาเออเออ
โอ้ยอุ๊ยขอโทษตาแห้งเป็นเล็บอยู่สู
มาถึงเพิ่นมาถึงเพิ่น
โอ้ยขอโทษอุ๊ย
ใส่ท่าเข่า
ตาบอดก็ตีถึกซะเด้
บ่
มาลงแล้วมาลงแล้ว
สิบห้าไป มาเด้อ
ตาบอดก็ตีถึกข่อย
เด้อ
ใส่
มาลงทะเบียนก่อน ตาบอดมาลงทะเบียน เอาลงและบอ
อย่าเฝ้า
คุณหมอ
ไม่ได้ว้ายตามไปบอลทางกูเนี่ย
คุณหมอดูแลคนไข้ด้วยค่ะ
ค่ะ คุณหมอจะดูแลอย่างดีเลยค่ะ
ต่อดิ
อะไรโอ้ยว่าอย่าตีนหมอหาโอ้บอแมนอย่าตีหมอมาได้นะ
แม่คุณหมอ
หนูหนูแดนเซอร์อะไรลูกแดนเซอร์ชายป่ะลูกชายแท้
ฮะ เลเซอร์ชาย
ชายแท้ลงอันนี้ลูก
เขาหญิงค่ะ
ชายแท้เป็นหญิงค่ะ
อ่านี่เลยลูกอันนี้แหละ
ลงแล้วค่ะ
ลงไงแน่
ลงแล้วค่ะนี่ต่อมา
ลงไงแน่จ้า
บอยลงแล้วไม่ใช่หรอ
ต่อมาเหรอ
คุณมีสองเพจนึงบอยดิเอลิป้า
อ่ามันมีมันมีแดนเซอร์
เอาเป็น
บอย
หญิงแท้กับชายแท้
เอา
อ๋อค่ะหญิงแท้ค่ะ
ใช่
โอ้พยาบาลมาจากโรงพยาบาลใดเนาะค่ะ
สีธัญญา
ไม่อยากถึงถึงแท้ไปแล้วพี่น้องค่ะ สีสัน สีสัน บ่เน้นมากินก็เน้นมาถ่ายคลิปมื้อนี้
เพิ่นคือสิมันไทยริ้วเนาะบัดนี้เนาะเบิ่งแต่หัวหน้าไทยเบิดมือยัง มาสรรหาแนวไทย
เราพร้อมมากค่ะ เราลงทะเบียนแล้วนะคะ
ไม่แต่ว่าถ้าจะลงมาตรการมันจะจำกัดการลงของเรา
ป๊าดโอ้โฮ คันคอมาก
ถ่ายภาพนิ่งไงเนี่ย
จ้า ได้จ้า
ถ่ายภาพนิ่งหน่อยพี่
เอาทางนอนบ่พ่อ
เออทางนอนก็ได้บ่ทางใดก็เออทางนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแฟลชให้แป๊บนึง แม่อะไรยืมโทรศัพท์เปิดแฟลชเนี่ยจ้า
ได้จ้ะได้จ้ะได้จ้ะ
สองพันกว่า เพื่อกับเบิ่งวิเคราะห์แม่นี่
เดี๋ยวข้าวหนึ่งนะ เอาเอาทางพี่เนี่ย
เบนเขามีมองกล้องหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
เอาอะไรได้ก็ได้ถ่ายรูปนิ่ง
หนึ่งโอเคหนึ่งสองสาม
ได้บอปอมแปม
ได้ เดี๋ยวเอาอีกสองลูกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอาอีกลูกหนึ่งสำรองหนึ่งสองสาม
งามบ่ งามบ่
มันหย่อนแสงตัวพอแต่มันได้อยู่แต่มันก็บ่งามแสงสาดช่อง
เออบ่เป็นหยังดอก
ขอบคุณ FC ที่มาให้กำลังใจกันนะคะ
สวัสดีคุณย่าค่ะ
เอาอีหลาน้อยก็มาอีกแล้วบัดนี้
ป๋อมแป๋มค่ะ
อีหลาน้อยป๋อมแป๋มก็มาอีกแล้ว คุณย่าก็โพสต์ไปแล้วเด้อ คุณย่าโพสต์ให้แล้วนะ ค่ะ นี่เหลือ เข็มกับม่อนใช่พระเอกไง
แมนค่ะ พอพญาพอพญาค่ะ ไอฮอดดี้เขาต้องไปเยี่ยมเพิ่นแด่เด้พ่อ
คือเดี๋ยวไปเยี่ยมเพิ่น
เอาแล้วออกลูกเด้
พอดีออกลูก พอดีเดี๋ยวหมอท้อง
เอาพ่อเมียแล้วตัว
โอ้เออสิไปอยู่
อีพ่อออกลูกยามใด
มาหาหมองนั่ง
ครับผม แล้วเจอกัน แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
ไม่ใช่ข้าวผัดเหรอ?